เคยได้ยินกันไหมคะว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ ถ้าไม่มากพอค่ะ ยิ่งมีรายได้ที่สูงก็ย่อมมีค่าใช้จ่ายที่มันเยอะขึ้นไปด้วยถูกต้องไหมคะ และแบบนี้เมื่อไหร่เราจะมีความสุขและมีอิสรภาพทางการเงินสักที และถ้าเราอยากจะเริ่มต้นสร้างอิสรภาพทางการเงิน อายุเท่าไหร่หรอที่เราควรจะเริ่มต้นได้แล้ว ซึ่งวันนี้นะคะน้ำก็มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนง่ายๆ ที่เป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้เรามีอิสรภาพทางการเงิน และปลดแอกกับค่าใช้จ่ายมาฝากกับทุกคนกันค่ะ
ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ
Mission To The Moon. Continue with your mission.
Money Manual คู่มือการเงินสำหรับคนทำงานที่โรงเรียนไม่เคยสอน เรียนรู้ง่ายเข้าใจไว พบกับเคล็ดลับและเรื่องราวชีวิตจริง ที่จะช่วยให้คุณบริหารเงินแบบมืออาชีพไม่มีวันอดตาย เคยได้ยินกันไหมคะว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ ถ้าไม่มากพอค่ะถ้าให้พูดกันตรงๆนะคะ ปัญหาชีวิตหรือความกังวลใจหลายๆอย่างนะคะ ก็สามารถแก้ไขได้ด้วยเงินค่ะ เช่นถ้าสมมติว่ารถเราเนี่ยเกิดเสียกระทันหัน หรือตอนที่เราเกิดอุบัติเหตุแล้วต้องสำรองจ่ายนะคะ การที่คนในบ้านเจ็บป่วยแล้วก็ต้องใช้เงินรักษา หรือแม้กระทั่งการที่เราไม่มีแม้แต่เงินในการที่จะท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ เวลาที่เราเหนื่อยในการทำงาน แบบนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใช่ไหมล่ะคะแต่เงินนี่แหละค่ะก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่งค่ะในการแก้ปัญหาไม่ให้เราเนี่ยปวดหัวไปกับสถานการณ์ที่ยุ่งวุ่นวายหรือเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้และนอกจากนี้นะคะเรื่องเงินก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสงบสุขทางใจได้มากขึ้นเยอะเลยค่ะนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าอิสรภาพทางการเงินนะคะเป็นความรู้สึกทางใจที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องเงินแล้วก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะสิ่งนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่คนวัยทำงานอย่างเราทุกคนใฝ่หานะคะแต่คำถามก็คือแล้วเราจะมีอิสรภาพทางการเงินได้อย่างไรและเราต้องมีการบริหารเงินอย่างไรค่ะวันนี้ค่ะน้ำก็เลยจะพาทุกคนนะคะมาสำรวจอิสรภาพทางการเงินของคนยุคใหม่กันค่ะจากบทความนะคะของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะให้คำนิยามของคำคำนี้ไว้ว่าอิสระที่เราสามารถใช้ชีวิตและทำสิ่งต่างๆที่อยากทำได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินค่ะหรือจากบทความของ JobDB นะคะก็บอกว่าอิสรภาพทางการเงินหมายถึงการที่เรามีรายได้ที่เพียงพอที่จะใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบายตามอัตภาพโดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาใครมากจนเกินไปและไม่ต้องหวาดผวากับปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองที่จะมีไม่พอค่ะหรือจากบทความของธนาคารกรุงศรีนะคะก็บอกว่าสถานะของความเป็นอยู่ที่ดีทางการเงินและมีเงินจำนวนมากพอที่เราสามารถใช้ชีวิตได้แบบที่เราต้องการได้จนสิ้นอายุไขโดยที่ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีเงินเหลือพอใช้ในแต่ละวันไหม และถึงแม้ว่าจะไม่ได้ประกอบอาชีพหรือทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วก็จะไม่ส่งผลให้มีความเครียดกับเรื่องการเงินค่ะแต่ก็มีประเด็นนะคะที่หลายๆคนก็กำลังถกเถียงกันค่ะว่าค่าใช้จ่ายหรือความต้องการในการยกระดับชีวิตของตัวเองเนี่ยให้โตไปตามรายได้เนี่ยยิ่งมีรายได้ที่สูงก็ย่อมมีค่าใช้จ่ายที่มันเยอะขึ้นไปด้วยถูกต้องไหมคะและแบบนี้เมื่อไหร่เราจะมีความสุขและมีอิสรภาพทางการเงินสักทีและถ้าเราอยากจะเริ่มต้นสร้างอิสรภาพทางการเงินอายุเท่าไหร่หรอที่เราควรจะเริ่มต้นได้แล้วจริงๆก็ไม่ได้มีกำหนดไว้นะคะว่าช่วงอายุไหนนะคะที่จะเหมาะที่สุดในการเริ่มต้นเพราะบางคนเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นวางแผนให้ตัวเองมีอิสรภาพทางการเงินตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงานหรือบางคนอาจจะมาค่อยคิดหลังจากที่ทำงานไปสักระยะค่ะเพราะแต่ละคนนะคะก็มีพื้นฐานชีวิตเนี่ยที่ไม่เหมือนกันแล้วก็มีความรับผิดชอบในชีวิตและก็ครอบครัวที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะทำให้ความยากง่ายรวมถึงระยะเวลาในการเก็บเงินก็จะแตกต่างออกไปด้วยค่ะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ายิ่งเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะเพราะการเริ่มต้นเร็วนะคะก็จะใช้จำนวนเงินที่น้อยกว่าในการที่จะสร้างอิสรภาพทางการเงินที่เท่ากันและยิ่งไปกว่านั้นนะคะการสร้างอิสรภาพทางการเงินสิ่งที่สำคัญมากๆคือวินัยและก็เวลาค่ะฉะนั้นเนี่ยการที่เราอยากจะสร้างอิสรภาพทางการเงินนั่นหมายความว่าเราต้องอดทนรอคอยแล้วก็ลงทุนให้เป็นฉะนั้นการที่เราเริ่มต้นแต่อายุยังน้อยก็จะได้เป็นการฝึกตัวเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะแม่บ้านเงินล้านค่ะหรือคุณหนูนะคะที่ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะแม้ว่าจะมีรายได้ที่ไม่สูงมากค่ะแต่ด้วยวินัยในการออมนะคะและก็การลงทุนทำให้คุณหนูเนี่ยก็มีเงินเก็บถึงหลักล้านได้ในทุกวันนี้ค่ะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะคะที่จะทำให้เรามีอิสรภาพทางการเงินไม่ได้อยู่ที่รายได้ค่ะแต่สำคัญที่รายเหลือว่าเราจะสามารถในการบริหารรายเหลือตรงนี้อย่างไรมากกว่าและในขณะเดียวกันค่ะการบริหารจัดการเงินให้มีอิสรภาพทางการเงินนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องบีบรัดตัวเองจนเกินไปค่ะและเรานะคะไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบและแข่งกับคนอื่นนะคะแค่วิ่งอยู่ในลู่ทางความเร็วของตัวเองแค่นั้นก็ดีมากๆแล้วค่ะเพราะอย่าลืมนะคะว่าตัวเราเองนี่แหละค่ะถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดเครียดไปบีบรัดไป รีบร้อนจนเกินไปถึงแม้ว่าเราอาจจะรวยนะคะแต่สุดท้ายสุขภาพก็อาจจะพังไปแบบนี้ไม่มีประโยชน์ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะเหมือนหลักการ FIRE หรือ Financial Independent Retire Early ค่ะคือการที่เร่งเก็บเงินแล้วก็เกษียณให้เร็วขึ้นโดยที่ตั้งเป้าเกษียณเนี่ยเพียงแค่อายุ 30-40 ปีเท่านั้นแต่ต้องแลกกับการเก็บเงินที่สูงถึง 50-70% แล้วนำไปลงทุนให้ได้ 25 เท่าของรายจ่ายต่อปีหลังเกษียณซึ่งสำหรับใครบางคนนะคะที่ทำแบบนี้ได้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยว่าก็เก่งมากๆเลยนะคะแต่สำหรับบางคนค่ะที่ทำแล้วก็รู้สึกว่าอึดอัดนะคะแบบนี้เนี่ยก็เท่ากับฝืนตัวเองมันจะเปรียบเสมือนกับการที่เราอยากจะลดน้ำหนักอะค่ะแล้วเรารีบจนเกินไปสุดท้ายก็เกิดโยโย่เอฟเฟกต์ก็สามารถที่จะล้มเหลวไม่เป็นท่าได้ฉะนั้นการเก็บเงินเช่นเดียวกันค่ะถ้ารีบเร่งจนเกินไปและฝืนธรรมชาติของตัวเองเกินไป สุดท้ายการเงินก็อาจจะล้มเหลวได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นทางที่ดีนะคะ เราควรจะต้องหาวิธีการที่เหมาะสมกับตัวเองค่ะ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมีความสุขระหว่างทาง และเราก็สามารถที่จะทำได้เรื่อยๆ อย่างมีวินัยจนจบ และถ้าเราเป็นเด็กจบใหม่ และก็เป็นมนุษย์เงินเดือนที่ชักหน้าไม่ถึงหลัง เราจะมีโอกาสหรือเปล่าในการที่จะสร้างอิสรภาพทางการเงินนะคะ จากรายงานค่ะของ Laws of Attraction ที่ JobDB ประเทศไทยนะคะ จัดทำขึ้นมาระบุว่าเงินเดือนของเด็กจบใหม่นะคะ อยู่ระหว่างที่ 15,000 ถึง 30,000 บาทเนี่ยคิดเป็น 25.6% ค่ะ ในขณะที่เงินเดือนของเด็กจบใหม่ที่น้อยลงมานะคะ ก็คืออยู่ที่ 10,000 ถึง 15,000 บาทเนี่ยคิดเป็น 10.4% แล้วก็ล่าสุดนะคะสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะ ก็ได้สำรวจในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจและสังคมของคนไทยค่ะ โดยเก็บรวบรวมทั้งรายได้ รายจ่าย ภาระหนี้สิน ตลอดถึงทรัพย์สินของครัวเรือนนะคะ ตั้งแต่ปี 2556 จนถึงปี 2566 โดยถึง 6 เดือนแรกนะคะ ก็ค้นพบว่ารายได้โดยเฉลี่ยต่อเดือนค่ะของคนไทยนะคะ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจาก 25,194 บาทในปี 2556 เป็น 29,500 ในปี 2566 ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะกับค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยต่อเดือนค่ะ ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน แต่ในปี 2566 นะคะ ค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นเป็น 24,300 นั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่ารายจ่ายในปี 2566 ของคนไทยนะคะ จะสูงกว่า 80% ของรายได้ และก็หลายๆ คนก็อาจจะคิดว่าเงินเดือนเนี่ยไม่ขยับขึ้นตามค่าครองชีพเลย แต่ถ้าเรามาดูตัวเลขไปพร้อมๆกันนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ารายได้และรายจ่ายเนี่ยก็ต่างเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้ก้าวกระโดดต่างกันมากสักเท่าไหร่ จากการที่น้ำนะคะได้มีโอกาสไปพูดคุยกับเด็กจบใหม่นะคะ เขาก็มีคำถามค่ะว่าวันนี้เนี่ยเขาจะมีอิสรภาพทางการเงินได้อย่างไร ในเมื่อรายได้เขามีจำกัดแต่รายจ่ายเนี่ยกลับสูงขึ้น สิ่งที่เขาโฟกัสค่ะนั่นก็คือการเพิ่มรายได้อย่างมีนัยสำคัญนะคะ ก็คือการที่ไม่มีรายได้เพียงแค่ทางเดียวค่ะ โดยการที่แบ่งเวลาจากการที่เราทำงานอย่างเต็มที่ในแต่ละวัน แล้วก็เอาเวลาที่เราสามารถจัดสรรได้มาสร้างรายได้กับสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนนิยายออนไลน์ หรือการทำ Affiliate หรือการขายของออนไลน์ หรือการรับจ้างพิมพ์งาน หรือรับจ้างสอนพิเศษ หรือทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดค่ะ ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่สามารถเพิ่มรายได้ แล้วก็ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยสามารถจัดสรรรายจ่าย แล้วก็มีเงินออมที่เหลือนำไปลงทุนได้ค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะที่หลายๆคนเนี่ยชอบไปโฟกัสผิดที่ค่ะ บางคนนะคะอยากจะรวยเร็วค่ะ แล้วก็คิดอย่างเดียวว่าจะต้องสร้าง passive income ให้ได้ แต่จริงๆนะคะสำคัญไปกว่า passive income คือคุณต้องสร้าง active income ให้ได้เยอะขึ้นมาก่อนค่ะ และเอาเงินจาก active income ตรงนั้นไปสร้าง passive income เพิ่มขึ้นมา ดังนั้นค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กจบใหม่หรือเป็นมนุษย์เงินเดือนที่มีหนี้สินและก็มีภาระค่าใช้จ่ายเราก็ยังพอมีหวังนะคะที่จะสามารถปลดแอกทางการเงินเหล่านี้ได้และก็สามารถเป็นบุคคลที่มีอิสรภาพทางการเงินได้เช่นเดียวกันค่ะซึ่งวันนี้นะคะน้ำก็มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนง่ายๆที่เป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้เรามีอิสรภาพทางการเงินและปลดแอกกับค่าใช้จ่ายมาฝากกับทุกคนกันค่ะ อย่างแรกนะคะสิ่งที่ควรทำมากๆเลยแล้วก็ถือว่าเป็นพื้นฐานในการวางแผนการเงินเลยค่ะนั่นคือสำรวจค่าใช้จ่ายที่จำเป็นทั้งหมดของเรานะคะโดยเริ่มต้นค่ะจากการทำรายรับรายจ่ายทุกวันหรือประเมินทุกเดือนเลยค่ะเพื่อเราจะได้สะท้อนกับตัวเองว่าเรามีรายจ่ายอะไรบ้างที่เป็นรายจ่ายที่อาจจะไม่จำเป็นและมีรายจ่ายอะไรบ้างที่เราต้องระมัดระวังเพิ่มเติมค่ะอย่างที่2นะคะก็คือเราต้องปลดหนี้ให้ได้นะคะเพราะว่าถ้าเราไม่มีหนี้นะคะเงินที่เราจ่ายไปกับหนี้ก็สามารถสร้างมาเป็นผลประโยชน์อื่นๆได้ลองตั้งเป้าได้ไหมว่าสำหรับหนี้ที่เป็นทรัพย์สินระยะยาวก็ควรจะปิดให้ได้ก่อนที่จะอายุ60ปีค่ะเพราะว่าถ้าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราเกษียณเนี่ยก็อย่าให้มีภาระค่าใช้จ่ายที่เป็นภาระผูกพันแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะในระหว่างที่เราชำระหนี้หรือจ่ายสินเชื่อก็อย่าลืมโปะหนี้เพื่อทำให้หนี้เราจบให้ไวขึ้นค่ะอย่างที่3นะคะลองฝึกตัวเองแบบนี้ค่ะคือออมเงินให้ได้เนี่ยอย่างน้อยอยู่ที่ 10% ของรายได้ในแต่ละเดือนค่ะหรือถ้าสมมติเรารู้สึกว่าโอ้โห 10% ก็เยอะมากแล้วนะคะแล้วก็เก็บไม่ไหวเลยให้เราลองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราคิดว่าเราสามารถเก็บออมได้ในระยะยาวแล้วก็ค่อยๆขยับความสามารถในการเก็บเงินให้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะสิ่งที่สำคัญนะคะไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่เราเก็บได้แต่สำคัญที่วินัยในการเก็บได้อย่างสม่ำเสมอค่ะอย่างที่4นะคะก็คือเราต้องเรียนรู้ในเรื่องของการลงทุนค่ะเขาว่ากันว่าอาชีพของนักลงทุนเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพที่เราสามารถมีติดตัวได้ตลอดชีวิตเลยนะคะเพราะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เงินของเราเนี่ยสามารถงอกเงยขึ้นมาได้วันนี้ค่ะเราใช้ทั้งแรงกายแรงใจเวลาที่ใช้ไปนะคะเพื่อให้ได้เงินออกมาฉะนั้นเราต้องวางแผนให้เงินเนี่ยทำงานให้กับเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะเหมือนอย่างคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะที่ถือว่าเป็นนักลงทุนที่มีชื่อเสียงระดับโลกค่ะเขาก็บอกว่าถ้าคุณไม่สามารถหาเงินได้ในขณะที่คุณหลับนะคะนั่นหมายความว่าคุณต้องทำงานตลอดชีวิตฉะนั้นอย่าลืมนะคะใช้แรงทำเงินก็อย่าลืมให้เงินทำงานให้กับเราด้วย และข้อ 5 สุดท้ายนะคะ ข้อ 5 นี้นะมองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ นั่นก็คือวินัยค่ะ เพราะว่าการที่เราทำได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยมีอิสรภาพทางการเงินได้ แต่สิ่งที่สำคัญไปนอกเหนือจากนั้นนะคะนั่นก็คือการที่เราต้องรู้จักในการชื่นชมและก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยเช่นเดียวกันในระหว่างทางในการเก็บออมเพื่ออิสรภาพทางการเงินนะคะเพราะว่าถ้าเราสูญเสียกำลังใจหรือเราบีบรัดตัวเองเกินไปสุดท้ายเราก็อาจจะหยุดระหว่างทางค่ะและเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าวันนี้เนี่ยเรามีอิสรภาพทางการเงินแล้วหรือยังนะคะหลายๆคนนะคะก็อาจจะบอกว่าเราจะต้องเรียกว่ามันคือความร่ำรวยหรือเปล่านะคะหรือต้องมียอดเงินประมาณเท่าไหร่นะคะถึงจะเรียกได้ว่ามีอิสรภาพทางการเงินแต่ในความเป็นจริงนะคะเราก็ต้องบอกกันว่าเราไม่สามารถที่จะวัดได้เลยว่าจำนวนเงินเท่าไหร่หรอนะคะถึงจะเรียกว่าอิสรภาพทางการเงินเพราะความรวยหรือไม่รวยนะคะมันขึ้นอยู่ที่ใจและก็มาตรฐานในการใช้ชีวิตของแต่ละคนแต่ถ้าเราเปลี่ยนคำว่ารวยค่ะเป็นคำว่าอิสรภาพทางการเงินก็พอจะมีหลักเกณฑ์ที่ไว้เช็คลิสต์กับตัวเองแบบนี้นะคะก็คือการที่เรานะคะได้ทำในสิ่งที่เรารักได้มากขึ้นมีเงินเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นหรือมีเงินที่สำหรับค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบ้างที่ให้เป็นรางวัลให้กับตัวเองมีเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย 3-6 เท่าของรายจ่ายต่อเดือนมีเงินที่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายในหลังเกษียณหรือแม้กระทั่งการที่เรานะคะสามารถรับผิดชอบตัวเองได้และก็รวมถึงคนที่เรารักได้ค่ะการที่เราได้มีความสุขแบบที่เป็นความสุขจริงๆไม่มีความกังวลแล้วก็มีความสงบสุขทางใจและสิ่งที่สำคัญก็คือการมีอิสรภาพทางการเงินไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าการสะสมเงินและก็การสร้างอิสรภาพทางการเงินค่ะก็เปรียบเสมือนเป็นลองเกมค่ะหรือเปรียบการวิ่งก็เป็นการวิ่งมาราธอนที่ต้องใช้เวลาใช้ใจแล้วก็ใช้ความพยายามอย่างยิ่งประมาณหนึ่งเลยนะคะและพื้นฐานทางสถานะทางการเงินของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันด้วยฉะนั้นสำหรับใครที่คิดว่ามันยากหรือคิดว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยก็อยากให้ค่อยๆลองฝึกทำค่อยๆลองทำไปดูค่ะเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะสักวันค่ะเราก็จะได้สัมผัสถึงความมีอิสรภาพทางการเงินแล้วก็มีความสุขจากการพยายามของเราอย่างแน่นอนค่ะ และใน EP หน้านะคะจะเป็นเรื่องราวการเงินแบบไหนก็ฝากติดตามได้ที่รายการ Money Manual สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
เงินทองของมีค่าแต่จะใช้อย่างไรให้คุ้มค่าพบกับ Money Manual คู่มือการเงินสำหรับคนทำงานยุคใหม่ที่โรงเรียนไม่เคยสอนเรียนรู้ง่ายเข้าใจไวกับน้ำธนทรกาญจนิสากรหรือน้ำ ไฟแนนซ์ทุกสัปดาห์พบกับเคล็ดลับและเรื่องราวชีวิตจริงที่จะช่วยให้คุณบริหารเงินแบบมืออาชีพและไม่มีวันอดตายค่ะพบกันทุกวันพฤหัสตั้งแต่วันที่ 2 มกราคมเป็นต้นไปทางช่อง YouTube และ Facebook ของ Mission to the Moon